สวัสดีครับ วันนี้ก็ พาแม่มา รับยาเบาหวานความดันยาหมดครับ ก็มาเริ่มต้นที่โรงพยาบาลพิชัยครับ ตามหลักต้องมาตั้งแต่เช้านะฮะ แต่พอดี เอ่อคนแก่ คือเลี้ยงเลี้ยงเด็กกับเลี้ยงคนแก่จะต่างกันตรงที่เลี้ยงเด็กเราขู่ได้ฮะ เออเราต้องการให้เขาอยู่ใน เอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ เอ่อคำแนะนำที่ถูกต้องเราแนะนำได้ แต่ถ้าเราเลี้ยงคนแก่มันจะต่างกันครับคือว่า เขาจะเป็นผู้บงการชีวิตเราครับ แม้แต่หมอเขาก็คิดว่าเขาอายุเยอะกว่าหมออีกเขาก็ไม่เชื่อ ทำให้ เอ่อเขาก็จะมาโรงพยาบาลตาม ตามเวลาที่เขาต้องการนะ ก็ไม่รีบไม่ร้อนไม่เร่ง ในขณะที่เราอะ เราก็กลัวจะไม่ทัน แล้วรถก็มีปัญหา น้ำมันเบรกหมดครับไม่ใช่น้ำมันเครื่องหมดครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลใหม่ฮะ ซึ่งกำลังก่อสร้างใกล้เสร็จแล้วครับตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการตกแต่ง เอาของลง เดินสายไฟภายใน วันนี้ก็จะเป็นวันพุธครับ ก็จะเงียบๆหน่อยฮะช่วงนี้ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดโมง <coughs> สิบโมงเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วประมาณนั้นแหละครับ ก็รอคุณแม่ออกจาก ห้อง ไปรับยา ช่วงนี้ก็จะมีข่าวฮอตฮอตร้อนๆก็ เรื่องที่ ท่าน เศรษฐาจะเอากฎหมายสปกสี่ศูนย์หนึ่ง มาชำแหละเอามาชำระ ว่ากันตรงๆฮะกฎหมายตัวนี้นี่ถ้าไม่ใช่นักการเมือง ที่มีผลประโยชน์ หรือว่าเป็นผู้เขาเรียกอะไรมีธุรกิจ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นี่จะไม่มาแตะเลยนะเพราะว่า การเมืองการเมืองเลือกลากเข้ามาเพราะว่าสปกสี่ศูนย์หนึ่ง จังหวัดอุทัยธานีจังหวัดเพชรบูรณ์ หรือแม้แต่โคราชผมเคยไปหาซื้อ ที่โคราชไร่ละ สองพัน ไร่ละ สองพัน แถวอำเภอสี่คิ้ว วันนี้ครับ กฎหมายตัวนี้ผ่านระยะเวลามาตั้งแต่ชวนหนึ่งฮะชวนหนึ่งล่มไปก็ไอ้สปกสี่ศูนย์หนึ่ง ก็ยังมีประปรายฮะแล้ว นักการเมืองหรือกลุ่มก้อนการเมืองที่เข้ามา ก็จะมาเล่นกันตรงนี้อีกเพราะว่าที่ในในมือเยอะฮะ กำไว้ตั้งแต่ยุคชาติชาย ผมจำได้ว่าผมไปหากว้านซื้อที่แถวโคราชไร่ละ สองพัน บาท ติดกับสนามกอล์ฟชาติชาย ปรากฏว่า ผมไม่ได้เอาฮะผมไม่ได้เอาตอนนั้นนะฮะผมก็คิดว่า ถ้าเรากำที่สปก.ไว้สักวันหนึ่งครับมันต้องมีปัญหา คิดว่าอย่างนั้นนะครับคิดว่าอย่างนั้น ผมก็เลยไม่ได้ซื้อไว้ครับ แล้วพอผมเข้ามาในพื้นที่ จังหวัดอุตรดิตถ์ ปรากฏว่า คนแถวนี้ฮะไปทำไป ซื้อที่สปก.ที่จังหวัดแพร่ฮะ แล้วก็อุทัยธานี <coughs> ไร่ละหนึ่งร้อยบาทเช่านะครับเช่า แล้วปลูกข้าวโพดฮะโดยเฉพาะอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีเนี่ยครับ ว่ากันเป็นคนละสามร้อยสี่ร้อยไร่เลยฮะบนเขาแล้วปลูกข้าวโพดฮะ แล้วก็มี การพูดของนัก การเมืองแล้วก็นายทุนในพื้นที่ว่า ถ้าเขามีอำนาจหรือมีโอกาสเขาจะแก้ให้สปก.สี่ศูนย์หนึ่ง ตกอยู่ในมือของนายทุนอ่ะนี่ครับ นี่ก็ไม่รู้ว่าท่าน เศรษฐาเอาเรื่องนี้ขึ้นมาปัดกวาด เราไม่รู้นะครับว่า จริงๆแล้ว จุดประสงค์ มันมาอย่างไรเพื่ออะไรฮะ แล้วก็ก็จะอ้างว่าปฏิรูป ที่ดินทำกินให้กับ ประชาชน ว่ากันไปฮะ จริงๆแล้วสุดแท้แต่จะจะหาเหตุผลมาพูดกันว่ากันอย่างนั้นนะ เพราะว่า นักธุรกิจเข้ามาก็ต้องมาสาน สานประโยชน์สานผลประโยชน์ โดยเฉพาะเข้ามาก็มาเร่งรัดเกี่ยวกับ การ พัฒนาอะไร ลากศูนย์กลาง อี วี เข้ามา มีนัยยะว่าลดต้นทุน ลดค่าใช้จ่ายฮะแล้วก็ โละกฎหมายใหม่ฮะแต่จริงๆแล้วเส้นสายของท่านนะครับ มาจากทางทางเจ๊กทางจีนนี่ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นกับ พ่อค้านายทุนนักธุรกิจเมื่อเข้ามา สิ่งหนึ่งที่ต้องเข้ามาทำให้ได้และทำให้เสร็จก็คือ สานผลประโยชน์ก่อก่อก่อให้เกิดประโยชน์อะเออ เพราะฉะนั้นกับ ประชาชนอย่างเรารู้ เท่าทันเสียบ้างก็ดีนะครับ ไม่ใช่หลับหูหลับตาเชียร์อย่างเดียวฮะ เห็นว่าเขาจะให้หมื่นหนึ่งทำไปทำมาก็ เมื่อก่อนตอนแรกๆจะให้ทุกๆคนนะแต่ตอนนี้ก็จะ ใครมีเงินเก็บหนึ่งแสนบาท ถือว่า รวยฮะไม่ไม่สามารถ ไม่ให้ไม่ให้เงินฮะ จะให้แต่เฉพาะผู้ที่มีหนี้ มีเงินเก็บมีเงินเข้าผ่านเข้าบัญชีหรือเข้า ใช้จ่ายปีหนึ่งไม่ไม่เกินหนึ่งแสนบาทเงินเก็บว่างั้นนะฮะ ก็ว่ากันไปฮะแต่จริงๆแล้วก็ พูดกันตรงๆนะฮะ อัดยายซื้อขนมยายฮะ เออ ก็เนื้อมันยำมันเออประมาณนั้นนะครับเพราะว่า ในอนาคตนะเราจะต้องมีหนี้ ต่อหัว จี ดี พี เนี่ยเพิ่มแน่นอนเพราะว่าเงินส่วนนั้นก็คือเงินของเราเอามากินมาใช้กันก่อนนะ แล้วก็เรื่องรถ อี วี เรื่องรถ อี วี นี่ก็สำคัญสำคัญ ที่บอกว่าสำคัญนี่เพราะอะไรเพราะว่า สายป่านนะสายป่านที่หล่อเลี้ยง กลุ่มอาชีพซึ่งเขาสร้างเนื้อสร้างตัวเข้ามาในเส้นทางการเมืองคือเส้นทางธุรกิจใช่ไหม เพราะฉะนั้นครับเข้ามา ในขณะที่รถ อี วี ฮะ คือถูกเขาเรียกอะไรถูก ถูกทำให้เกิดฟองสบู่ จากประเทศจีนฮะเพื่อสร้างภาพ มาขายภาพในเมืองไทยฮะว่ามันดีอย่างนั้นมันประหยัดอย่างนี้ฮะ แต่ว่าความปลอดภัยก็คนอีกคนละเรื่องนะฮะ ก็ไปพูดถึงโลกานุวัตรพูดถึงโทรศัพท์สามารถเอามาใช้ร่วมกับรถ อี วี ได้ฮะแต่ว่า ความเสถียรภาพในการใช้งานมันก็ไม่ใช่นะครับมันก็ไม่ใช่ แล้วก็ ของถูกไม่มีในโลกของถูกไม่มีในโลก ความปลอดภัยก็เช่นกันนะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ เป็นสิ่งที่ ไม่ว่าสื่อภายในประเทศหรือว่าโซเชียลจะเชียร์ ว่า รถ อี วี ดียังไง แต่สรุปแล้วรถ อี วี ก็ไม่ใช่ทุกอย่างนะไม่ใช่ทุกอย่าง แล้วก็เป็นความหวังอะไรลมๆแล้งๆนะเพราะว่าอย่างน้อยๆบ้านเรายังมีแหล่งน้ำมันมีก๊าซธรรมชาติ การที่เราไปโหมเล่น อี วี อี วี ตามสื่ออย่าลืมนะ เป็นพันๆบริษัทนะฮะเกี่ยวกับรถ อี วี ในประเทศจีนที่ว่าเจ๊งบ้องไปฮะ สุดท้ายก็พยายามขายของเก่าที่ไม่มีคุณภาพ ของถูกออกจากประเทศฮะ โดยที่รถสันดาปในประเทศเรานี่ก็ดั้มราคาลงมาสู้กับรถ อี วี ได้ฮะ แต่รัฐบาลชุดนี้ฮะกำลัง จะ ใส่โซ่เส้นใหม่ให้กับคนไทยครับเพราะฉะนั้นครับ ต้องรู้ทันพวกพ่อค้านะเพราะว่า สื่อที่เข้ามาตีข่าวช่วงนี้ว่ารถ อี วี ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้คุ้มค่าอย่างนั้นอย่าลืมนะครับสื่อมีกระเพาะกับ พยายามจะเลือกข้างให้ เห็นว่าพ่อค้าพวกนี้ เอ่อเอาเทคโนโลยีเอา โน้ตฮาวมาใช้ในประเทศไทย แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ เรายัง ใช้รถไฟรางคู่ได้อย่าง พูดถึงอะ มีรางคู่นะฮะ มันมันก็ไม่ถึงกับช้าหรือก็ไม่ถึงกับเร็วเท่ากับรถไฟฟ้าความเร็วสูงซึ่ง ประเทศไหนที่มีรถไฟฟ้าความเร็วสูง ประเทศนั้นคือบ่อเกิดแห่งหายนะ โดยเฉพาะรอบๆประเทศเราก็ดูๆอยู่ฮะ คือรถไฟฟ้าความเร็วสูงอยู่ที่ไหนก็เหมือนกับการขึ้นเครื่องบิน เครื่องบินบกนะฮะเครื่องบินทางเรียบที่วิ่งบนบนพื้นดิน ค่า ค่าโดยสารไม่ถูกหรอกครับ แล้วก็ปัญหาค่าครองชีพ ตอนนี้ราคาน้ำตาลขยับขึ้นไปฮะเพื่อที่จะ ไปรองรับกับไอ้การที่จะบอกว่าจะขึ้นเงิน รายวันรายรายวันเป็นวันละสี่ร้อยบาท ซึ่ง เมื่อขึ้นไปสี่ร้อยบาท ขึ้น ขึ้นราคาน้ำตาลเพียงอย่างเดียวของทุกอย่างขึ้นตามหมด ปัจจัยอะไรบ้างที่ไม่ใช้น้ำตาลในประเทศไทยไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้น คอยดูนะ ไอ้เครื่องดงเครื่องดื่มอะไรไม่ใช่อะไรขวดละสิบบาทมันจะไม่มีฮะมันจะเป็นเหลือแต่ตำนานฮะเอาวันนี้ก็ทิ้งไว้แค่นี้ก่อนนะพูดมาก ก็ <laughs> ไม่ได้เป็นผลที่ดีเพราะว่าการที่ประชาชนรู้ทัน สักวันเขาก็ต้องหาเรื่องใหม่ๆมาเล่นหามุกใหม่มาเล่นเพราะว่า เขาก็คงจะต้องดิ้นไปนักการเมือง แต่เราก็ต้องรู้เท่าทันนักธุรกิจเมื่อเข้ามามันก็ต้องเชียร์กันว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ ส่วนส่วนเสียของระบบ อี วี อะไรก็ไม่พูดถึงฮะเออ แบตเตอรี่ที่ว่าวิ่งไปแล้วมันระเบิดไม่ต่างจากรถใช้แก๊สนะครับรถ มันจะมีมาตรฐานของเอ่ออย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นมันก็ คือ ของของใหม่ฮะเขาบอกว่าอะไรอะไรมันก็ต้องเรียนรู้กันไปแต่จริงๆถ้าจะเรียนรู้ด้วยชีวิตการตายหรือว่าความไม่คุ้มค่าของคนไทยผมว่า คิดดูดีๆครับสวัสดีครับ